คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูหวยสูตรบนล่างนะคะ งวดที่แล้วแอดมินเน้นบนแต่มันลงล่าง ลงล่าง89คือตัวกันนะ มาตัวกันนะคะ แล้วก็เลขหลักของแอดมินมา2ตัว89ตรงนี้ แอดมินเน้นบนให้189มันมาล่าง89ส่วนล่างแอดมินเน้นให้อ๋อมันก็เน้นให้964มันเข้าที่9นะคะ ล่างเน้นให้964มาที่9นะ ท่านดูนะ อย่าสับสนนะเลขหลักมา89เลขบนให้189มันไม่มา มันมา89ล่าง ส่วนล่างเน้นให้964มันมา9นะคะ มา9เลยค่ะ แต่ว่าข้างบนไม่มานะ ข้างบนนี่ไม่เข้า เน้นบนแต่ลงล่างนะคะ บางครั้งสูตรเรานึกว่ามันจะเน้นบนนึกว่ามันจะไปบนแต่แอดมินให้กันล่างไว้ เห็นไหมคะ บนล่าง เพราะบางครั้งเนี่ยไม่อยากจะตัดโอกาส FC นะ แอดมินจะบอกตลอดว่ามันเน้นได้แต่ถ้ามันไม่เข้าล่ะนะคะ เพราะว่าบางทีเราเน้นบนแหละแต่มันลงล่างนะคะ มันก็เป็นออกมาอย่างเนี้ย แต่ที่จริงสูตรเขามันเป็นสูตรบนล่างนะคะ สูตรมันเป็นบนล่างมันเนี่ยแหละแอดมินก็พยายามจะเน้นให้ แต่พอเน้นแล้วมันพลาด งวดที่แล้ววางแนวทางเป็นงวดที่30นะคะ เข้าล่างนะบนล่างตกลงมา ไอตัวบนนี่มันก็มาล่าง แต่ตัวล่างนี่มันเข้านะ เลขล่างที่แอดมินให้เน้น3ตัวนี่มันมาที่9นะคะ มันมา89นะ เนี่ยแอดมินไม่เคยให้หลังหวยออกอยู่แล้วนะ ถึงบนจะหลุดแต่ล่างมันไม่หลุดนะ แล้วมาดู16กค16กรกฎาคม67วางแนวทางเป็นงวดที่31นะคะ เลขหลักของแอดมิน งวดนี้เน้นอีกแล้ว บนล่างไปกลับแอดมินเน้นล่างอีกแล้ว ระวังมันจะไปบนนะ แอดมินก็บอกไว้นะอย่าว่ากันนะ เน้นบนลงล่าง เน้นล่างอาจจะขึ้นบนก็ได้ ให้ท่านหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกนะคะ แอดมินมั่นใจว่ายังไงก็มาแน่นอนนะคะ แล้วแอดมินกล้าพูดเลยนะ ตั้งแต่แอดมินวางแนวทางมา31งวด ไม่เคยมีงวดไหนหลุดนะ ย้อนหลังให้ดูได้เลย ไม่เคยให้หลังหวยออก อันนี้เข้าบนเข้าล่าง อันนี้เข้าบนเข้าล่าง แอดมินจะย้อนให้ดู 3-4 งวดพอ อันนี้ก็มาเข้าบน อันนี้เข้าบนล่างเลยนะคะ สถิติไม่เคยหลุด แอดมินไม่เคยให้หลังหวยออก เข้าล่าง เลขหลักมาด้วยกันได้ เข้าบนล่างนะคะ บางทีเนี่ยเน้นบนมันลงล่าง ให้ท่านระวังตรงนี้แหละ มันเป็นหวยสูตรบนล่าง ปกติมันก็เน้น แต่พอเน้นแล้วมันหลุดนะคะ แอดมินไม่อยากให้ท่านเสียโอกาสนะ แอดมินก็หวังดี แอดมินพูดจริงนะ แคปไว้ได้เลยนะ วางแนวทางเป็นงวดที่31นะคะ วางแนวทางที่งวดที่31แอดมินเน้นล่างแต่ระวังไปบนนะคะ เลขหลักมาด้วยกันได้นะคะ แล้วก็แอดมินจะอธิบายให้ฟัง ถ้าล่างมา ถ้า9มาล่างนะ สมมติถ้า9มาล่าง อันนี้แอดมินเขียนไว้นะ ถ้า9มาล่างนะ ล่าง10ก็คือ9นะ ถ้า9ลงมาล่างนะ ให้ท่านวางไว้ที่หลัก10นะ ล่างหลัก10ถ้า9มาคือวางที่หลัก10นะ แต่ตัวอื่นเนี่ยไป10หน่วยได้นะคะ แต่9ตัวเดียว ให้วางไว้ที่หลัก10นะคะ แอดมินคิดว่า9มันจะมาอีกนะ แต่แอดมินไม่รู้ว่ามันจะมา9อะไรนะคะ ถ้า9มาหลัก10ท่านก็สลับตำแหน่งเอานะ เพราะแอดมินเขียนโดยรวมนะ แอดมินเขียนแบบโดยรวมนะคะ แต่หลักแอดมินบอกอยู่นะ ไม่ได้9มาคือถ้า9มาล่างนะ กรณี9มาล่างนะ แล้วแอดมินเด่นล่างของแอดมินนะ แอดมินเน้นล่างหลักอันหนึ่งนี่มา10หน่วยได้นะคะ แต่ถ้า9มานี่หลัก10อย่างเดียวนะคะ แอดมินเน้นให้แล้วนะ งวดที่แล้วแอดมินก็แจ้งมีอยู่คลิปหนึ่งแอดมินบอก9หลักหน่วย มาหลักหน่วยนะคะ แล้วแอดมินเด่นล่างนะสูตรเนี้ย9กับ1นะ มันจะมาไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งนะคะ ท่านชอบท่านก็จัดขัดก็ผ่าน คือสูตรมันลงที่5ตัวแอดมินเน้นล่าง แต่แอดมินเด่นที่9กับ1นะคะ เด่นที่1กับ9ถ้า1มาไป10หน่วยได้ แต่ถ้า9มาให้เน้นที่หลัก10แต่กลับตัวไว้ก็ได้ แต่อย่าเยอะนะคะ9ถ้าเน้นหลัก10แต่กลับตัวได้นะ โอเคแอดมินอธิบายละเอียดแล้วนะ อธิบายละเอียดแล้วนะให้ท่านหาเลขดับแม่นๆมาตัดออก แอดมินก็มั่นใจเหมือนเดิมนะ มาแน่นอน ระวังมันจะไปบนถ้าไปบนนี่คือไม่เน้นหลักนะ ไปกลับเลยแต่ถ้าล่าง ถ้าก้าวมาล่างเท่านั้นคือไปหลักสิบ ได้อย่างเดียว หลักหน่วยท่านกลัวพลาดท่านก็กลับไว้เผื่อไม่กลับตับแตกนะคะ ให้ท่านเอาตามนี้ เนี่ยนะ ให้ท่านดู ตัวเลขหาเลขดับแม่นๆมาตัดออกได้เลยนะคะ เพราะว่า มันมีเลขดับของอาจารย์บางท่านท่านก็ให้แม่นเหมือนกัน หามาตัดออกได้ ของแอดมินแอดมินไม่กล้าวางแนวทางเลขดับ กลัวมันหลุดนะคะ แอดมินให้แล้วแอดมินก็กลัวมันหลุดนะ ท่านหาเลขมาตัดออกได้เลย นะ ล่างแต่ระวังบนนะบนนี่ไม่ได้เน้นแต่ระวังมางวดที่แล้วเน้นบนลงล่างงวดนี้เน้นล่างอาจจะไปบนนะคะ โอเค แคปไว้ได้เลยนะ หาเลขดับแม่นๆมาตัดออก สูตรนี้ไม่เคยหลุดแม้แต่งวดเดียว นะถ้าแอดมินตัดจริงๆอ่ะมันเหลือไม่กี่ตัวหรอกนะคะ มันเหลือน้อยมาก นะเดี๋ยวแอดมินจะวางแนวทางไปเรื่อยๆแอดมินจะมาสรุปให้อยู่ เพราะว่างวดที่แล้วเดี๋ยวแอดมินก็จะให้ดูนะ งวดที่แล้วเนี่ยแอดมินไม่เคยให้หลังหวยออกอยู่แล้ว เนี่ย แอดมินสรุปล่างเน้นตรง แอดมินเน้นที่6หางมันมา89นะคะ แอดมินไปเน้นตัวนี้แอดมินไม่ได้นะ แอดมินซื้อหวยแอดมินก็รูดไม่ครบงวดนี้ คนมันจะไม่มีดวงเนาะ เนี่ยแต่แอดมินเน้นให้ท่านถูกตรงด้วยนะแอดมินเน้นตรงด้วย แต่ข้างบนเนี่ยสรุปบนเนี่ยหลุดนะ แอดมินสรุปบนมันหลุดมันไปเข้าคู่โต๊ด53นะ แต่คู่โต๊ดแอดมินวางแนวทางให้ งวดที่แล้วน่ะมีคู่โต๊ด50 53นะ ท่านใดที่จัดคู่โต๊ดเนี่ยได้เต็มๆนะแอดมินบอกแค่นั้นนะ ท่านติดตามแอดมินไว้นะ แอดมินช่องเล็กๆนะคะ ไม่เด่นไม่ดังแต่ปังนะบอกเลย แอดมินบอกแค่นี้แหละ บ่เด่นบ่ดังแต่ปังทุกงวดเด้อ หาเลขดับแม่นๆมาตัดเอาโลดเด้อจ้า เดี๋ยวแอดมินสิจบคลิปเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเด้อจ้าสวัสดีจ้า